สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ข้าวเย็นกับตุ๊กซ่าเช่นเคยครับผม ตุ๊กซ่าก็เตรียมโจ๊กกับอะไรนะคะ
ฮะ เกาเหลาเนื้อไงคะ
เกาเหลาเนื้อแต่ สอดส่องอยากกิน ป่นอาหารอีสานนะครับวันนี้มีป่นจากร้านป้าบัวนี่เลย ถัดมาก็เป็น ปลาหมึกอีสานเรียกปลาอีฮื้อปลาอีฮื้อนี่ปลาอีฮื้อ สมัยเด็กนะเลิกเรียนมาได้ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งแล้วก็อันนี้ ชิ้นหนึ่งสุดยอดไปเลย ส่วนตรงนี้เป็นหมกกบ หมกกบใส่ปี เครื่องในกบ ผักเข้าก็มีวันนี้ผักมีสตอครับสตอนี่ก็รสชาติก็เหมือนกระถินคือผักเกษตรไง เหมือนกระถินแต่เป็นเม็ดใหญ่เห็นหลายๆช่องกิน มะระยังไม่เคยกินเลยก็เลยลองมากินดูบ้างไม่รู้กินได้ไหม ที่ขายไม่ได้ก็แจ่วบองนี่นะครับหลบอยู่แจ่วบอง ผักที่ก็แถมมา ผักนอกหรือผักแว่น แตงกวา มะเขือ นี่ก็ หอมแดง เริ่มกันเลยครับตุ๊กซ่ากอดกล่องข้าวเหนียวแล้ว นึกถึงคุณแม่มณีนะครับถ้าเกิดไปกินฝีมือแม่มณีน่าจะเด็ดกว่านี้น่าจะเข้มข้นมากกบก็คงมีแต่เนื้อเดี๋ยวสิ้นเดือนอาจจะได้ไปนะครับ ยอดไปเลย เราต้องยกข้าวมาจาก ตุ๊กซ่านะครับต้องดูแลให้ดี ยอดไปเลย ป่นใส่แมงดาเนี่ยครับ น่า
วันนี้
น่าเป็นป่นปลานิล ใส่แมงดาหอมเลยสุดยอดไปเลย
อืม
อือหือ
อืม หอมมากเลยอ่ะ
หอมแดงตามไป อือหือ เข้ากันดี ขึ้นจมูกสตอ อืม ดีนะ มึงลองมาละไหม ฝีมือดีมากเลยป้าบัวเนี่ยเด็ด ข้นๆกันเลยอือหือ
อร่อยเนาะ
ลองมาละดู อืม รสได้นะไม่ขมมาก เออ
เหรอ
อืม
อืม
อาจจะเพราะอายุมากแล้วเฒ่าแล้ว กินบักลักกินคมๆคือแสบ ลักกับปลาร้าบองนิดนึง ลองดู อ่าเข้ากันดี อืม ไปกันได้มันได้ ไม่ได้เลย มาออมกบบ้าง
หมกกบ
โอ้หมกกบ บอกผิดเลย นะครับ หมกกบใส่ปี อือ มือเหลือ อืม ดอกหาเลย เนื้อ ปลาหมึกกับ ปลาอีฮือ ปลาอีฮือภาษาอีสานนะครับปลาหมึก ไม่รู้ใครพาเรียกคนแรก รสจัดมากเผ็ด อืม หอมมังดา ว่าจะกินหลายวันนะครับพอดีไปดูเห็นคุณปาก็กินนะครับช่องปาคะ <laughs> นอร์เวย์นะครับ เพื่อนเพื่อนนายรู้จักกันดี หมกกบ ใส่ปี ต่อ สามลูกไปเลย อืม แซ่บ <coughs> ว่าจะซื้อปักขาหรือว่าชะอมมาด้วยนะครับพอดี ได้สตอแล้วก็เลยดูท่ามันจะตัดกันนะครับเห็นคุณดิว ช่องอะไรเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็น ประธานาธิบดีแม่บ้านเกาหลี มันว่ากินแกงหน่อไม้เหรอ ทำก็ดีนะครับได้เหมือนได้ไปเที่ยวหลายๆที่เลย ไปเที่ยวนอร์เวย์ เกาหลี นี่ อังกฤษ พี่อมรอยู่ไหนนะ
อังกฤษ
อืมพี่อมรอังกฤษ
อยู่แถบ ชนบทในอังกฤษอ่ะ สวย
หอม กินใหญ่ๆอย่างนี้ไหมครับเผ็ด <laughs> ซอยมาละแบ่งมาละ
ดีแล้วตั้งแต่ทำ YouTube ที่กินผักเป็นนะเธอเนี่ย เก่งอ่ะ
นะ
อื้อหื
อืม
อตอนที่ยังไม่ทำ YouTube ขอสองไม่กินผักนะคะ
รอบเลย เด็ดดี คุณแม่มีทำนี่ต้องเป็นปลาปลาเข็งปลาเข็งหรือปลาหมอนะครับไม่งั้นก็ปลาช่อน ยอดเลยปลาดุก ต้มดีๆอะไรปลาดุก มันมันมาเนี่ยแซ่บ ตั้งร้านไหมครับ ไป
<laughs>
<laughs> ดีนะปิดฝาอยู่ ซื้อมาแน่น
คุณค่ะ
ยอดไปเลย
เด็ด
อันนี้เหรอคะ
อิ่มแล้วค่ะ
อืม
แต่ก็กินได้เรื่อยๆค่ะเธอ
อืม
ถุงหมักไงพี่น้อง
อ๋อ แล้วก็พอก็ได้จ้า ลูกสาวมีนะเอแคร์ลูกสาวก็มีขนมเอแคร์ฝาก
เอแคร์พี่นกฝากมาให้ชิม ฝากมาให้ชิมอร่อยมาก
คุณพี่พยาบาลครับเขาชอบทำขนม คล้ายๆกับพี่อมรเลย ทำด้วยความชอบอร่อยมากเลยขนมพี่แก
Early Bird ไรรองสั่งหรือยังคะ
ลองแวะไปดูได้นะครับลงคลิปไปแล้วขนมเปี๊ยะ ขนมอร่อยแอรี่เบิร์ด บางคนจะบอกว่าแค่ขนมเปี๊ยะหากินที่ไหนก็มีนะครับมันก็มันก็ใช่แหละแต่คนนี้ก็ทำด้วยความรักใจรักนะครับมันก็เลย รสชาติมันจะดีวัตถุดิบมันก็จะดีนะครับ ทำด้วยความรักมันก็เลยพิเศษกว่าที่อื่นนิดนึง
อืม พูดดี สตอนี่ ขายยังไงคะ
แล้วต่อที่ราชบัณฑสามผลยี่สิบบาทครับ
อืม
มันไม่ค่อยสวยแล้วแต่ว่าข้างในมันก็ดีอยู่แต่ข้างนอกมันไม่ไม่ไม่เขียวไง แต่ข้างในมันก็เขียวอยู่ดีเลย ถูกดี
ภาคใต้เยอะ
ข้าวเหนียวติดมือ เขาเยย หมกกบ ยังหากบไม่เจอเท่าไหร่เลยนี่หนังกบ
หากินยากนะกบ อยู่กรุงเทพ เนาะถึง พวกที่อยู่ต่างประเทศเนาะเข้าใจเนาะว่าคิดถึงบ้านเนาะ
แซ่บเดียว ปลาร้า เข้ากันเดียวปลาร้าไปเหือ
ผัดสตอก็อร่อยนะคะสตอ
เข้ากันเดียว ปลาหมึกหมกอบป่น อร่อยมาก แซ่บขนาด <coughs> ลูกซ่าว่าบริการด้วยการปอกสตอ
อิ่มแล้ว
รอบไปเลยสตอหวานครับลูกซ่าตอบออกให้สุดยอดไปเลย
ผัดสตอใส่กุ้ง ใส่กะปิด้วยนะ เดี๋ยวกินสตอต้องกินกุ้งเลย
โอเคเลย
สตอ อาหารทางใต้ สตอกุ้ง
วันนี้ก็ อิ่มอร่อยกับข้าวเย็นแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ